สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่สวนนะครับผมสวัสดีเรียนเชย
สวัสดีครับผม
อ่าวันนี้ก็ เราได้กล้วยจาก พี่นิสาแล้วก็พี่นิดแล้วก็พี่ดาว อ้าว มาแล้วครับผมมาแล้ว หูดเรือมาอีกแล้วนะครับผม ก็ได้จากกล้วยพี่พี่นิสาพี่นิดแล้วก็พี่ดาวนะครับผมให้เรากล้วยครับก่อนจอนช่วยเสื่อง เสื่องเออ อ่ะนี่เด่นชัยนะครับใกล้ๆเลยนะครับใกล้กว่าผมอีกนะครับผมเอาไปคนละเอาไปคนกันคนละกัน กันละมังไปก่อน เด่นชัยเข้าไปใกล้ๆแล้วใกล้กว่าผมมากนะครับเมื่อขอเสียงหน่อยค่ะ โอ้ อ่ะวันนี้ก็เริ่มเดือนใหม่นะครับวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งตุลานะครับผม อ่า ก็เอากล้วยมาให้นะครับตอนนี้แห้งตุงเลยกล้วยมันก็จะ ตากฝนมานิดหน่อยนะครับผมไม่น่าจะเป็นไรนะครับผม กล้วยก็ดำๆนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรกินได้ครับกินได้ต่อไปเหมยนะครับเหมยเสียงหน่อยค่ะ เอา พออยู่จะเอา รอประจาอ๋อหาอะไรแกล้มอยู่นะครับผม อ่าแล้วแล้วก็เปี้ยไก่ไปเลย อ่าคนละลังนะครับคนละลัง อ่า อ่ะกินกินกินเนี่ยพี่น้องไก่แย่งนี่เลย โอ้เขาต้องมีอะไรแกล้มนะครับผม โอ้โหดูสิครับผม เร็วๆหน่อยสิครับคุณ
ครับผม
โอ้
ครับครับ
เออ เร็วหน่อยสิเขารออยู่ไม่เห็นหรือไง
ครับผม
เพน เพนเพน เพน อ่าสนุกเลย อันนั้นอันนั้นอันนั้นเป็นไรอันนั้นนะ อ่า อ่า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 เพื่อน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 เพนเพื่อนเพนขอเสียงหน่อยเพื่อนเพนเสียงออกไหมก็ออกเหมือนกันนะครับหมวย ใจเย็นๆครับหัวหน้าใจเย็นๆใจเย็นๆ อันนี้อยู่ที่สวนนะครับผมก็จะมีพ่ออยู่นี่ ยายเหมยนะครับยายเหมยแล้วก็พี่เพน แล้วก็แม่หมวยนะครับ อ้าวอ่าเร็วๆเร่งนะครับเร่งนะครับคุณ อ่าเร็วๆวิ่งเลยครับคุณอ่าเทาะเลยครับเทาะเลย โอเค เออดูหันมานะครับผมไม่เป็นไรนะครับช้างบ้านเรานะครับผม อ่า
สงสัยหิวแรงครับ
ครับครับหิวแรงนะครับผม อ่าแล้วก็เอาไปให้แม่หมวยนะครับคุณเด่น ไหนโอ้ยังเหลือดัลอยู่ เหลือดัลอยู่เหลือดัลดัลแปลว่าเยอะนะครับดัลแล้วครับผม อันนี้เป็นหลักจุ๊บแจงนะครับผม มามารอมารอที่แม่หมวยก่อน เอาแม่หมวยเป็น Elephant Blue แล้วนะครับผมโอ้โหคิว เนาะ ใจเว้ยมอเนี่ย เนาะ อ่า อ้วนนะ อ้วนละ จะมีน้องหรือเป็นลูกเอ้ย อ่า ติตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปากี <laughs> โอ้ย ศึกมาตั้งหลายปียังจำได้อยู่นะครับผม <laughs> อะไรเร็วๆหน่อยครับคุณ โอ้ พอจอดพี่น้องไก่เอาไปแล้วเนี่ย อ่าเอายังเหลือเยอะอยู่นะครับผมก็เราจะแบ่งไว้กินที่บ้านด้วยนะครับผมจะแบ่งไว้กินที่บ้านแล้วก็ กินที่สวนนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตัวแบ่งไว้เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับผม ก็แบ่งไว้สวยมากนะสวยหมวยเขาเสียงหน่อยค่ะ เออเออน่ารักจังเลย แล้วก็นั่นก็แบ่งกระจายกระจายให้ปะยูกินอีกก็ได้คุณเด่น อ่าขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผม ขอบคุณขอบคุณพี่นิสาพี่นิดแล้วก็พี่ดาวนะครับผม อ่าก็ซื้อกล้วยป้อนนะครับซื้อกล้วยให้พวกเรามาป้อนให้กินนะครับผม อ่าเดี๋ยวให้พ่อยูกินอีกนะครับผม อ่าพ่อยูพ่อยูกินหมดก่อนเขาเลยอ่ะ อ่ะ อุ้ย เบิ้ลเลย โอ้เราเดินแล้ววะเนี่ย เอาไปให้พ่อยูกับแม่หมวยคนละสองเลย อ่ะ จอนครับ จอนขอเสียงหน่อยครับ ครับหน่อยเร็ว ครับเด้อเสียงหน่อย อันนี้เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน นะรอครับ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  ครับโอ้ยเหมือนจุ๊บแจงเลยครับผมทุกคน ทำไมเหมือนกันแท้พ่อกับลูกนี่ แจงลูกพ่อจอนนะครับผม <laughs> มาสังเกตดูแต่นี้ก็โล่งครับเมื่อก่อนต้นไม้เยอะนะครับ ทีนี้ก็โล่งแล้วเราเริ่มตัดต้นไม้ออกนะครับมาเสิร์ฟเลยคุณเด่นมาเสิร์ฟเลยไม่ต้องเต็มเท่าไหร่ก็ได้นะคุณ ครับ อ่ะ อ่ะพ่อพ่อบิ๊ก เฮ้ยโอ้เมื่อกี้ยังเทใกล้ๆอยู่เลย ทำไม ทำไมทำไมรอบนี้คุณเทไกลจังเลย เพิ่งนึกได้คุณเด่นเพิ่งนึกได้นะครับ เมื่อกี้นี่แทบจะอยู่แทบจะอยู่ใต้คางอยู่แล้วนะครับเมื่อกี้นะครับเสิร์ฟรอบแรกนะครับ รอบสองนี่คือเบรกนะครับรอบสองคือเบรกนะครับ อ่ะยายเหมยให้ยายเหมยหวีสองหวีแล้วก็พี่เพนหวีสองหวีนะเอาพี่น้องไก่ก็มาเยอะเลยนะครับทุกคน อ่ะ อ่ะ ครับอ่า ไป เนี่ย แม่หมวยไม่ใช่มีน้องให้แจงแล้วบอกหมวย ฮะหมวย พวกกินหญ้าไม่มีเหลือเลยนะครับผมสุดยอดมากนะแม่หมวย อ่าเพนเพนนะครับ รอบสองคือไม่มีเสียงแล้วนะครับผมรอบแรกเราก็จะได้ยินเสียงอยู่นะครับผม เอามาเลยแล้วคุณเด่น อ่าเรามากับคุณเด่นนะครับวันนี้ก็พายุออกแล้วนะ เอ๊ะยังยังเห็นกระบอกมาวันที่วันที่หนึ่งถึงวันที่สี่นะครับพายุ โอ้ พายุ พายุนะครับพายุเอครับว่ายังไงครับผม <laughs> พายุเอนะครับผมเออเนาะ คนเขารู้จักตั้งเนาะเนาะคุณเด่น อ่ะไปครับให้ไม่เหมือนกัน ไปครับ ไปโอเคครับผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับขอบคุณนะครับผม อ่าสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม อ่าได้มาดูแม่ๆที่สวนนะครับผมถ้าฝนไม่ตกเดี๋ยวเราก็จะเริ่มพาจุ๊บแจงมาเรื่อยๆแล้วนะครับผมโอเคครับผมบ๊ายบายครับ